แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นิสิตนักศึกษาทนายความพูดเรื่องเดียวครับ คือไล่ล่าสถาบัน นะฮะไล่ล่าสถาบันอย่างเดียวเลยสิบข้อเรียกร้องนั้นนะครับเป็นกรณีที่ พี่น้องคนไทยเห็นด้วยไหม ผมบอกเลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า ไม่มีใครไปหรอกครับ ไอ้คนที่ไปนั้นคือคนไม่เอาสถาบัน ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาวณิโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องคนไทย ทั้งชาติและก็ทั้งประเทศ ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศ ก็ชัดเจนครับเมื่อคืนนี้ก็มีม็อบที่ออกไปเรียกร้อง ในกรณีบอกว่าต้องการให้มีการหยุดคุกคามประชาชน ต้องการให้มีการแก้รัฐธรรมนูญและก็ต้องการให้มีการ ยุบสภา แต่ปรากฏว่าที่อ้างว่าเป็นม็อบปลดแอกนิสิตนักศึกษาปลดแอกนั้นสิ่งที่พี่น้องเห็นเมื่อวานนี้ก็ชัดเจนนะครับ หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมบุญถาวรต้องมาพูด ทำไมต้องมาถามว่าประชาชนเสียงส่วนใหญ่เอาด้วยหรือไม่ เมื่อเช้าที่ผ่านมานี้นะครับทางแกนนำม็อบได้ออกมาเรียกร้องสิบข้อเรียกร้อง สิบข้อเรียกร้องนั้นเป็นกรณีที่ ต้องถามพี่น้องประชาชนว่าเอาด้วยหรือไม่ สิบข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกรณีที่ พี่น้องก็รู้ดีว่าเป็นการไล่ล่าสถาบัน ผมคนหนึ่งแหละที่เกิดบนผืนแผ่นดินไทย เติบโตในรัชกาลที่เก้า นะฮะและก็อยู่ในรัชสมัยของรัชกาลที่สิบ มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนากษัตริย์ การที่เราเป็นคนไทยนั้นแน่นอนครับเรามามีทุกวันนี้มีชื่อชาติไทยสัญชาติไทยนั้นเพราะว่ามีสถาบันพระมหากษัตริย์ ศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ในการกอบกู้เอกราชในการปกผืนแผ่นดิน วันนี้หลายคนบอกว่าต้องไปม็อบ ผมบอกเลยว่าเมื่อวานนี้ม็อบออกมานั้นมีแต่ผู้ใหญ่ วัยชรา นะผมไม่อยากบอกว่ามีการว่าจ้างมาเท่าไหร่ยังไงผมไม่สนใจตรงนั้น แต่สนใจเรื่องข้อเรียกร้อง สิบข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นปรากฏการณ์ที่ออกมาไล่ล่าสถาบัน ม็อบทุกคนที่ไปขึ้นเวทีปราศัยนะครับไม่ได้พูดเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการที่จะพัฒนาชาติไทย นะในการที่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์ลาออก หรือ เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์นั้นนะแก้รัฐธรรมนูญตรงนั้นตรงนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นิสิตนักศึกษาทนายความพูดเรื่องเดียวครับ คือไล่ล่าสถาบัน นะฮะไล่ล่าสถาบันอย่างเดียวเลยสิบข้อเรียกร้องนั้นนะครับเป็นกรณีที่ พี่น้องคนไทยเห็นด้วยไหม ผมบอกเลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า ไม่มีใครไปหรอกครับ ไอ้คนที่ไปนั้นคือคนไม่เอาสถาบัน คือเขาไม่ต้องการให้สถาบันมหากษัตริย์เนี่ยนะมีอยู่ในพื้นแผ่นดินไทย ต้องการกดพระมหากษัตริย์นั้นนะฮะต้องอยู่ภายใต้ นะอำนาจของพวกเขา ตรงนี้ผมเห็นด้วยเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นผมไม่ อยากให้พี่น้องประชาชนไปหลงไหล ทุกวันนี้สุขสบายครับ ผมมีสระปลา นะมีไร่มีนามีบ้านอยู่ทุกวันนี้ บนผืนแผ่นดินไทย ที่เรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระมหากษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลก พระองค์ท่านออกแบบ นะฮะพระองค์ท่านค้นคิด พระองค์ท่านทำทุกอย่าง ในการที่จะให้ประชาชนคนไทยนั้นอยู่ดีกินดี โครงการพระราชดำรินะครับ ที่มีการดำเนินการไปนั้น มีหลายคน เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่ผมบอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า มันเกิดประโยชน์สูงสุด ผมบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนคนไทย นะครับ สิ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นต้อง สำนึกและสำเนียกนั่นคือเรื่องของการเป็นปึกแผ่น การที่เรามีเชื้อชาติไทยสัญชาติไทย วันนี้ ถ้าพี่น้องต้องการ ที่จะอยู่ข้างม็อบก็ไปครับ แต่ผมไม่ไปนะฮะ ผมเห็นต่างแต่ผมไม่ไป และผมไม่เอาด้วย ผมจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์สุดชีวิต ถ้าใครแตะสถาบันผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน และผมจะเป็นแกนนำ ถือธงนะออกไปสู้กับม็อบพวกนี้ นะครับถ้าเขาไปแตะสถาบันเมื่อไหร่ แค่ตอนนี้คือก้าวล่วงแล้ว ถ้าเมื่อไหร่ม็อบพวกนี้ออกมา ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติ จะทิ้งไร่ทิ้งนา นะและก็ จะวางคดีที่อยู่ในมือนั้นออกบางส่วน จะถือธงนะชวนพี่น้องคนไทยทั้งชาติ ออกมาสู้กับพวกนี้ ให้รู้เลยว่า ประเทศไทยนั้น ยังมีคนที่เอาสถาบันรักสถาบัน มากกว่าบุคคลที่ออกมาเมื่อคืนนี้ ผมไม่รู้หรอกครับว่าเมื่อคืนนี้ออกมาสามแสนห้าแสนผมให้ห้าแสนคนเลยครับ ห้าแสนคนนี่เป็นคนกี่เปอร์เซ็นต์ ในของคนไทยทั้งชาติเจ็ดสิบล้านคน อย่าคิดว่ารวมคนได้ และก็ออกมาไล่ล่าสถาบันอย่างเดียว คนอยู่บ้านอย่างผมเนี่ย และพี่น้องเอาด้วยไหมครับ เราต้องออกมาปกป้อง นะปกป้องสถาบันอันเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติด้วยกันวันนี้ผมมีที่ไร่ที่นามีอากาศบริสุทธิ์อยู่ทุกวันนี้เพราะบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เป็นกรณีกลุ่มก้อนการเมือง นักการเมือง นะฮะ ที่เขาทำ อะไรครับต้องการอำนาจ เขาต้องการอำนาจ เขาต้องการยึดประเทศไทย ไม่ให้มีประเทศไทยนั้นมีระบอบการปกครอง ในรูปแบบของ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพราะว่าพวกนี้ มันไปอิงใครครับ มันไปอิงต่างชาติ นะไปรับใช้ต่างชาติที่ต้องการล้มสลาย ระบบการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทั่วโลกเรานี้ ทุกวันนี้มีประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตย ที่มีกษัตริย์เป็นประมุขนั้นเหลือไม่กี่ประเทศ ประเทศที่รุ่งเรืองที่สุดก็คือประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านทำงานทุกวินาที นับแต่พระองค์ท่านขึ้นครองราชย์ ป่าเขาลำเนาไพร ไปทุกแห่ง ไปทุกหน ไปช่วยเหลือคนยากจน พระองค์ท่านไปพร้อมอะไรครับ เดินทางไปพร้อม เสด็จไปพร้อมกับ แผนที่ประเทศไทย ทุกจุด แหล่งน้ำจุดไหนภูเขาจุดไหน พระองค์ท่านรู้หมด ลึกตื้นบางหนา ของผืนดิน ตรงไหนเค็มตรงไหนไม่เค็ม พื้นดินพระองค์ท่านรู้หมดพัฒนาชาติไทย ผมถามว่าม็อบมาเมื่อคืนเนี่ย มีความสำนึกในความเป็นคนไทยไหม ที่พระองค์ท่านทำให้กับคนไทยทั้งชาติ วันนี้ คิดแต่ว่าเองนั้นเรียกร้องสิทธิ์ ย้อนไปสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีที่แล้ว แปดสิบปีที่แล้ว พระองค์ท่านทำมาตลอด ไม่ได้เคยหยุด ไม่เคยพัก แม้พระองค์ท่านป่วยหรือประชวร พระองค์ท่านก็ยังคิดถึงคนไทย วันนี้คนไทยทำอะไรครับ ออกมาไล่ล่าสถาบัน ออกมากล่าวหาสถาบัน ว่าสถาบันเนี่ยมาครอบงำการเมืองมาครอบประชาชน เดิมทีเราปกครองในระบอบอะไรครับ ใครเป็นคนกอบกู้ บ้านเมือง ไอ้คณะราษฎรเนี่ย มันอยากเป็นใหญ่ นะฮะไอ้คณะราษฎรเนี่ย มันเป็นคนวางแผนที่จะทำลายกษัตริย์ แต่สุดท้ายประชาชนส่วนส่วนใหญ่ในขณะนั้นสองสี่เจ็ดห้าไม่เอาด้วย นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นพี่น้องประชาชนครับใครไปม็อบใครทำอะไรเห็นหมดครับ ส่งเสริมนะครับ พี่น้องจะส่งเสริมให้แกนนำม็อบไปทำลายประตู ไปทำลาย สนามหญ้าสิ่งไหนเขาบอกว่ามันผิดกฎหมายก็อย่าทำเอาให้สุดครับ เดินให้ถึงเต็มที่เลย แต่วันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเมื่อไหร่แกนนำม็อบพวกนี้ออกมาผมเชื่อมั่นเลยเกินว่าพี่น้องคนไทยทั้งชาติ จะร่วมออกมาปกป้องพร้อมกับผม ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์จะถือธงนำหน้าเอง เข้าไปพิทักษ์ สถาบันกษัตริย์ ถ้ามันแย่มากกว่านี้นะตัวต่อตัวฟันต่อฟันเราต้องออกมาปกป้องสถาบันอันเป็นที่รัก และอันเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ พี่น้องครับ สิ่งที่ปรากฏชัดเจนเมื่อคืนนี้ ไร้ราคา ม็อบสถุน ผมบอกแล้วม็อบสถุนครับ เป็นม็อบที่ไร้ค่าไร้ราคาที่สุด ที่ออกมาจาบจ้วงออกมาเรียกร้อง ในการกดดันสถาบัน ถ้าใครเห็นด้วย ก็เห็นต่างกับผมแต่ผมไม่แตกแยก คุณก็ไปทางนั้น นะฮะไอ้เพนกวินมันวางผังอยู่แล้ว คือมีเสื้อแดงครับกลุ่มเสื้อแดงขึ้นมาพึบเลยเมื่อคืนนี้ ผมถามว่ามีลูกหลานเราที่เป็นนิสิตศึกษากี่คนครับมีไม่กี่คน ผมภาวนาเหลือเกินครับ ว่าให้ม็อบนี่อยู่ยาวนานที่สุด พี่น้องประชาชนคนไทย ที่ไปอ่ะ ระวังนะครับ อย่าไปใช้วาจาถ้อยคำอันเป็นกรณีที่ หมิ่นและเหยียดหยามศักดิ์ศรีพระมหากษัตริย์ เราอยู่บนผืนแผ่นดินไทย นะฮะ ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยเขายังเคารพนบน้อม เขายังซึ้งในบุญคุณ ซึ้งในเรื่องของ ปราชญ์แนวความคิด ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และ รัชทายาททุกพระองค์ พระองค์ท่านไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ ทำทุกอย่าง ที่ให้คนไทยนั้นอยู่ดีกินดี นะครับหลายคนพยายามที่จะเอาเรื่องของ ทรัพย์สินสมบัติกษัตริย์ มาเป็นประเด็น หลักๆวันนี้ผมบอกเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้น เป็นกรณีที่กลุ่มคนไทยกลุ่มหนึ่ง ที่ต้องการ อะไรไหมครับ ต้องการเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ต้องการล้มสถาบัน เรื่องนี้มีจริงครับ ไม่ใช่เรื่องไม่จริงนะมีจริง มันไม่เคยคิดสำนึกบุญคุณของพระองค์ท่านเลย มันอยู่ด้วยกันเนี่ยกลุ่มก้อนกันมันด่ามันล้อเลียนบางคนนี่นะ มันเป็นถึงสส บางคนถึงถูกตัดสิทธิ์ไปกลุ่มพวกนี้เขาไม่ต้องการให้กษัตริย์มีในประเทศไทย นี่คือความเลวร้ายผมบอกพี่น้องคนไทยเลยว่าวันนี้เราจะมีกองทัพปกป้องสถาบัน แต่เป็นกองทัพประชาชน นะฮะ เราจะแบนพวกมันจดจำมันไว้ไอ้พวกที่ออกมาเรียกร้อง ออกมาต่อต้านสถาบันเราจะไม่จ้างงานมันเราจะไม่เสวนากับมัน นะฮะ กลุ่มคนพวกนี้ มีไม่กี่คนหรอกครับ มีไม่เยอะผมบอกเลยว่าวันนี้ใครเห็นด้วยกับมันกดหนึ่งครับ ไปร่วมกับมันเลย นะผมไม่เอาด้วย นะครับผมนี่แหละจะออกไปต่อต้านมันเอง วันนี้ผมมีไร่มีนามีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง นะ และก็สุขสบายไม่ได้เป็นทาสใคร ผมถามเลยว่า พวกมึงเป็นทาสใคร ไอ้ม็อบทั้งหลายแหละมึงเป็นทาสใครครับ เป็นทาสใคร ทุกวันไม่มีทาส เรามีความเป็นอิสระเสรีภาพในการดำเนินชีวิต ตื่นเช้าขึ้นมานะครับคุณจะทำนาก็ทำนาทำสวนก็ทำสวนอยากเลี้ยงปลาก็เลี้ยงปลาเนี่ยผมเลี้ยงปลาเนี่ยครับเป็นหมื่นตัว ขายตัวละบาทมันก็ได้หมื่นบาทขายตัวสิบบาทมันก็ได้แสนบาททำมาหากินสิครับ แล้วพระองค์ท่านมาเบียดเบียนเราไหมไม่มี นะครับวันนี้สิ่งที่พี่น้องได้พบได้เจอนั้นคือสิบข้อเรียกร้อง ผมบอกเลยว่าปรากฏการณ์เกิดขึ้นจริงเนี้ยหลังจากนี้ไป ไอ้ผู้คนที่ต้องการล้มสถาบันไอ้ผู้คนที่ต้องการเป็นใหญ่ในแผ่นดินเนี่ยนะขึ้นมาแทนกษัตริย์มันจะปรากฏตัว ขอบใจ และขอบคุณลูกๆหลานๆ ที่เมื่อวานนี้ ที่เป็นนิสิตนักศึกษาไม่ออกไป ผมมั่นใจเหลือเกินว่า นิสิตนักศึกษาเมื่อวานนี้ ออกไปเพียงแค่หยิบมือเพราะเขารู้เขามีพ่อเขามีแม่ เขามีญาติพี่น้องที่จงรักภักดีต่อสถาบันเห็นไหมครับ เราพูดทุกวัน เราอยากให้ลูกหลานเราเนี่ยเติบโตเป็นคนดี เป็นผู้ใหญ่ที่มีอนาคต เล่าเล่าเรียนให้จบลูกหลาน อย่าไปเชื่อ ดูหน้าตาม็อบแต่ละคนสิครับ คนเราเกิดมาเนี่ยนะครับ บุคลิกท่าทาง สรีระร่างกายเนี่ยสามารถเบ่งบอกถึงจิตใจอันภายในได้เลย งั้นเขาจะมีห่วงจุ้ย นะฮะห่วงเฮง ไม่ทำไม ดูครับ ดูหน้าตาม็อบแต่ละคนเนี่ย โทษนะครับหมาไม่แดก หมาไม่รับประทาน เชื่อไหมครับ แต่ละคนเนี่ย หมาไม่รับประทาน เพราะอะไรครับ ไม่มีความสง่างาม ในการเป็นแกนนำม็อบ ไม่มีความสง่างามในร่างกาย นะฮะ สังเกตง่ายๆครับ ถ้าคนมีจิตใจดี คิดเพื่อชาติบ้านเมือง ไม่หน้าตาอย่างนี้หรอกครับ หน้าตาเบ่งบอกถึงนิสัยใจคอได้ด้วย ใครจะว่าผมเหยียดหยามก็ช่างผมไม่ให้ราคา ม็อบพวกนี้ ผมเรียกว่าม็อบสถุนครับ นะฮะม็อบสถุน และพวกมึงเป็นม็อบนะกูบอกไว้ก่อนเลย มึงอย่ามาจ้างกูกูมีนา คนดีๆอ่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า ที่เขาเอากษัตริย์เนี่ยจ้างกูทำงานมึงไม่ต้องบวนกูหรอก นะกูมีงานทำมีเงินเดือน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาเนี่ยในฐานะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทศเนี่ยสำนึกและสำเนียก ในพระมหากรุณาธิคุณ สำนึกและสำเนียกในภาษีพี่น้องประชาชน เราจะไม่ก่อความวุ่นวาย ไม่สร้างความวุ่นวายให้ชาติบ้านเมือง การเรียกร้องนั้นผมบอกก่อนว่าเรียกร้องได้ แต่การเรียกร้องครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มาก นะฮะด้วยการไป ต่อต้าน วันนี้อาจารย์ณัฐพร ก็เป็นอาจารย์ผม นะฮะก็บอกชัดเจนท่านก็เคยยื่นคำร้องเราทำงานต่อสู้ปกป้อง สถาบันมาด้วยกัน คุยกันตลอดครับ ท่านดรณัฐพรโตประยูร ซึ่งเป็นอาจารย์ผมคนหนึ่ง ท่านเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมาย และด้านภาษาเห็นด้วยครับลูกศิษย์คนนี้เห็นด้วย ใครจะเอาด้วยกับม็อบก็อยู่คนละข้างกับผม ผมบอกแค่นี้ นะฮะผมไม่ช่วย เพราะอะไรครับผมไม่คิดที่จะไปก้าวล่วงไปจาบจ้วง เรื่องของสถาบันนั้นมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันมีความเป็นมายาวนาน มีพระมหากษัตริย์นะครับที่ออกมาเป็นศูนย์รวมจิตใจของไทยทั้งชาติเนี่ย เรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ดีที่สุดแล้ว พระองค์ท่านเป็นทหารกล้าพระองค์ท่านทรงนิ่งที่สุด ไม่อยากให้คนไทยนั้นทะเลาะกัน แต่คนไทยก็ไปกวนท่าน นะฮะ ทำทุกอย่าง พี่น้องครับวันนี้ที่ผมออกมาพูดเนี่ย ผมจะก่อการเริ่มต้น โดยตัวผมเองคนเดียวนี่แหละ แต่ผมมั่นใจเหลือเกินว่าจะมีพี่น้องที่เอาด้วยกับผมเนี่ยเยอะมาก ที่จะออกมาปกป้องสถาบัน ถ้าม็อบพวกนี้มันก้าวล่วงเมื่อไหร่ มากกว่านี้ แต่ตอนนี้มันก้าวล่วงสุดๆผมยังละอายเลยครับ ไอ้คนเป็นสส ไอ้คนเป็นนักการเมือง เป็นด็อกเตอร์ บางคนจบด็อกเตอร์เป็นอาจารย์ไปนั่งฟังเด็กเมื่อวานซืนเนี่ยด่าสถาบัน ถามว่ามันมีคุณค่าราคาเหรอคุณผมพวกนี้ ผมเห็นแล้ว เสนียดจันไร นะเสนียดจันไรเลยครับ เป็นสส เป็นนักการเมือง หนักสุดนะครับ เป็นนักวิชาการ ไปนั่งฟังเด็กเมื่อวานซืน ด่าสถาบันตบมือเย้ คุณค่าความเป็นคุณของคุณอยู่ที่ไหน ผมถามทศพวกนี้หน่อย เห็นไหมฮะคุณค่ามันความเป็นคนมันอยู่ไหน พี่น้องครับผมพร้อม ที่ออกมาปกป้องสถาบัน ตำแหน่งตำแหน่งผมถ้าหากว่าสสหรือกลุ่มคนที่ ออกไป และต้องการเรียกร้องริดรอน พระราชอำนาจของกษัตริย์จาบจ้วงกษัตริย์ผมไม่ยุ่งด้วย ผมไม่เกี่ยวข้องด้วย ผมเป็นทนายความอิสระ รับจ้างว่าความ นะฮะ เราต้องมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนากษัตริย์วันนี้ ผมในฐานะทนายประชาชน ในฐานะทนายความของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราต้องพูดความจริง พี่น้องอย่าไปยอมรับ อย่าไปส่งเสริม สิ่งที่เกิดขึ้น มันจะทำให้ชาติบ้านเมืองเนี่ย เกิดความวุ่นวาย พระองค์ท่านพยายามที่สุด อดทนที่สุด นะอดกั้นที่สุด ในการที่จะไม่มีพระดำรัสหรือเกี่ยวกับการกระทำใดๆของประชาชน พระองค์ท่านนะฮะนับแต่ครองราชย์มา เราเห็นพระองค์ท่าน ทำเพื่อคนไทยมากมายที่พระองค์ท่านไม่ออกมาเป็นสื่อ เพราะพวกนี้ ไม่เรียนรู้ไงครับ ความเป็นจริงพระองค์ท่านทำเพื่อคนไทยเยอะมากนะครับ ปิดทองหลังพระตัวแท้เลยองค์แท้เลย นะฮะใครคิดยังไงก็ช่างแต่ผมเนี่ยจะปกป้องสถาบันจนตัวตาย และขอยืนอยู่แนวหน้า ในฐานะประชาชน พี่น้องครับวันนี้เราต้องออกมาร่วมแรงร่วมใจกัน วันนี้ผมยืน นะฮะอยู่บนผืนที่นาตัวเอง นั่งอยู่บนที่นาตัวเองห้าหกไร่ ผมนำเอาศาสตร์เศรษฐกิจพอเพียง นะทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ มีที่นา มีที่บ้าน มีที่สวน มีบ่อปลา เราก็อยู่อย่างสันติสงบ สิ่งไหนๆที่พระองค์ท่าน นะฮะได้ค้นคิดไว้เราก็นำมาใช้ แต่วันนี้มันจะมี ไอ้พวกม็อบสถุนนะครับผมเรียกม็อบสถุนพวกนี้ผมไม่ให้ราคาครับ เพราะว่าอยู่กับผมคนละขั้ว นะ แล้วก็ถ้ามึงจะตายนะมึงก็ตายไปอย่ามายุ่งกับกู นะมึงอย่ามาขอร้องให้กูว่าความให้ กูไม่ว่าแบ่งพวกเลยครับ ผมชัดเจนครับ ผมบอกแล้วผมนี่เอาสถาบันกษัตริย์ จะไม่ก้าวล่วง นะฮะ มันเป็นหน้าที่ ที่ต้องมี การศึกษาวิจัยจำเป็นไหมไม่จำเป็น มันเรื่องเป็นจารีตประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม นะฮะพี่น้องครับวันนี้ที่ผมออกมาพูดเนี่ยอาจจะเสียงดังบ้างเห็นหน้าตาบ้างผมก็เพิ่งไปตัดหญ้านะฮะ ออกจากที่นาข้าวผมอยู่ง่ายๆครับพอเพียงผมไม่ได้มีตัวตน ไม่ต้องการอำนาจมักใหญ่ไฟสูงอะไรเราอยู่ง่ายๆกินง่ายๆ นะครับ ใครก็ตามที่เป็นปรปักษ์กับสถาบันผมไม่ร่วมด้วย แม้แต่สามพรรคการเมืองผมพร้อมเดินออกจากพรรค สามการเมืองนี้ ถ้าพรรคสามการเมืองผมมีที่ปรึกษาให้อยู่ นะครับผมถอยออกเลย และผมไม่ได้รับเงินเดือนจากใคร ผมว่าความรับจ้าง นะฮะวันนี้ผมไปขี้ข้าใครครับ ผมไม่ได้เป็นลูกน้องใคร ผมบอกเลยครับ ผมไม่ได้เป็นลูกน้องนักการเมืองคนไหน นะถ้านักการเมืองไหนว่าผมไม่มีคุณค่า ไม่มีฝีมือในการว่าความก็ไม่ต้องจ้าง นะครับและผมยืนอยู่ได้ ด้วยความสง่างาม สามพรรคการเมืองถ้าไปยุ่งกับม็อบ และก็ถ้าหากไปเกี่ยวข้องกับม็อบผมไม่เอาด้วย เพราะผมไม่ได้ขี้ข้าใครไงครับผมไม่เป็นทาสใคร ไม่ได้เป็นลูกน้องใคร พี่น้องชัดเจนนะครับสำหรับผมนี่ผมชัดเจนอยู่แล้ว ในการที่ออกมาปกป้องสถาบัน ผิดคือผิดถูกคือถูก ผมจะไม่ช่วยคนผิด ผิดต้องรับโทษไป เราเป็นทนายความเราต้องมีจรรยาบรรณ เราต้องมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เราอยู่บนผืนแผ่นดินไทยเราต้องปกป้องชาติไทย พี่น้องครับสิ่งที่พี่น้องทำได้วันนี้เราติดแฮชแท็ก เราจะเอารูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ ขึ้นมาบนเฟซให้มากที่สุด วันนี้ผมขอกราบวิงวอน พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติ ที่รัก ผืนแผ่นดินไทย วันนี้เราจะไม่สนใจไอ้หาเหวม็อบสถุนทั้งนั้น ถ้าพี่น้องเป็นคนไทย เชื่อชาติไทย สัญชาติไทยรัก พระมหากษัตริย์ ให้หน้าเฟซของพี่น้องทุกคน เราเอารูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นหน้าเฟซให้มากที่สุด ดูซิว่าคนไทยเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย กับม็อบสถุน หน้าเฟซของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยรูปของเราเนี่ยจะมากที่สุด ถ้าพี่น้องเป็น เอฟ ซี แฟนคลับผม ศรัทธาในตัวผม ศรัทธาในอุดมการณ์ผม ผมกราบขอร้องวิงวอน ให้ท่านช่วยโพสต์เอารูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นหน้าเฟซให้หมดว่าเรารักสถาบัน พี่น้องครับ เราต่อต้านเชิงสันติอหิงสา กับพวกที่ออกมาจับช่วงสถาบัน ด้วยการนำรูป สถาบันมหากษัตริย์ จะเป็นรัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบ หรือ รัชทายาท เอาขึ้นหน้าเฟซครับทุกคน ถ้าพี่น้องทำ นะ นั่นคือพี่น้องเอาสถาบัน ไม่ทำไม่เป็นไรครับแต่ผมขอร้องว่าอยากให้ทำวันนี้ วันนี้เขาบอกว่าจะเกินปรากฏการณ์ อภิมหาปรากฏการณ์ ดังนั้นเราต้องออกมาคัดค้าน นะฮะ บล็อกมัน นะอย่าไปส่งเสริมมัน นะตอนนี้เอารูปนะครับ ผมจะนำรูปพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวขึ้น และพี่น้องก็เอาขึ้น เฟซทุกคนขึ้นรูปพระบาทเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงสัญลักษณ์ให้เห็นว่า คนไทยเจ็ดสิบล้านคน นะครับ ไม่ได้สนใจม็อบสถุน เราอยู่ใน พระบารมี ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ก็วิงวอนนะครับหลังจากไลฟ์สดเสร็จนี้ ถ้าพี่น้องรักชาติศาสนามหากษัตริย์ ต้องการปกป้องสถาบันกษัตริย์ เอารูปพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวขึ้นทันทีนะครับ วันนี้เราจะออกมาช่วยกัน ต่อต้านนะฮะพวกที่คิดไม่ดีไม่ร้ายกับสถาบันพี่น้องครับวันนี้ผมมีความภาคภูมิใจ ที่สุด ที่มีเชื้อชาติไทย สัญชาติไทย และเป็นคนไทย ที่เกิดอยู่บนผืนแผ่นดินประเทศไทย และเติบโตในรัชกาลที่เก้าที่สิบ และยังมีชีวิตอยู่ในรัชกาลที่สิบ ผมให้คำมั่นกับพี่น้องประชาชนด้วยว่าในฐานะประชาชน ในฐานะนายความคนหนึ่ง จะเป็นคนถือธง นำหน้าพี่น้องประชาชน ในการออกไปปกป้องสถาบัน นะวันนี้เราจะไม่เอามวลชนไปชนมวลชน ไม่เอาม็อบไปชนม็อบให้เกิดความเสียหายต่อชาติบ้านเมือง แต่เราจะเอามวลชน เอาประชาชน ด้วยการขึ้นรูป สถาบัน ให้เต็มหน้าเฟซพี่น้องครับ วันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามโชติออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนนั่นคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ผมจะขึ้นหน้าเฟซเป็นรูปพระบาทเจ้าอยู่หัวก็วิงวอนพี่น้องทุกคน เอาขึ้นให้มากที่สุดวันนี้เราต้องสวมหัวใจสิงห์รักชาติ บ้านเมือง ปกป้องสถาบันมหากษัตริย์พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณิโชติสวัสดีครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ